ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเล่นมายากลให้ดูกัน นี่จ้า เทน้ำมันลงไป ยังไงต่อ อ่า ตามด้วยไฟเบอร์ Dif D Berry นั่นเอง เป็นยังไงจ้าหนึ่ง สอง สาม ทุกคนเห็นปะ มันสามารถดูดน้ำมันที่อยู่บนผิวน้ำลงมาได้
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือแบรนด์ Dif D Berry Fiber นะคะ หลายคนสงสัยว่าตัวนี้เนี่ยมันดียังไงแล้วแตกต่างจากไฟเบอร์ทั่วไปยังไงนะคะ บอกเลยค่ะว่าตัวนี้เนี่ยราคาหลักร้อยที่คุณภาพอัดแน่นกล่องมากๆนะคะ เพราะว่านอกจากจะช่วยดีท็อกซ์ลำไส้ล้างลำไส้แล้วเนี่ยยังลดการเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้ สอง ถ้าทานต่อเนื่องเนี่ยยังช่วยให้ผิวพรรณคือขาวกระจ่างใสมีออร่าอีกต่างหาก และที่สำคัญนะคะยังช่วยในลดการเป็นโรคอ้วน โรคอ้วนเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าใครที่ทานอาหารเข้าไปแล้วอ่ะไม่ได้รับการขับถ่ายอย่างเป็นประจำ จะทำให้ไขมันเนี่ยตกลงไปอยู่ที่ลำไส้ แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำการดีท็อกซ์หรือว่าทำการชำระล้างลำไส้อย่างถูกวิธีเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้นั่นเองนะคะ และตัวนี้นะคะดิฟออกมาบอกต่อ เพราะว่าเนื่องจากดิฟทานเองและเห็นผลอย่างชัดเจน จากที่ตอนแรกนะคะ จะต้องแบบบอกเลยนะว่ากางเกง แอล เอส ที่แท้จริงเนี่ยคือจะต้องใส่ S แล้วเหลือแบบนี้นะทุกคนดู อ่าจะต้องเหลือแบบนี้นะจ๊ะ คือ S แล้วยังหลวมแบบนี้เขาเรียกว่า S ของจริงจ้า ยังไงใครที่สนใจนะคะ ก็ทัก inbox หรือว่าสามารถทัก ไลน์ แอดของ Dip D Berry Fiber ได้เลยนะคะ